จุ๊บแจง สละสิทธิ์มาเป็นครูประกวดนางงามไม่ได้ เฟิร์ส หวัง ส้มหล่นเข้ารอบ 30 คนสุดท้าย แค่เริ่มต้นก็กระแสดีไม่น้อยสำหรับเวทีขาอ่อนระดับชาติอย่างมา 2022 ที่เพิ่งประกาศผู้ผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายไปเมื่อวาน 3 กค บางคนก็สมหวังแต่บางคนก็ผิดหวังอย่างเฟิร์ส หวัง หรือภัทราพรหวัง ที่กลับมาลงชิงตำแหน่งอีกครั้งแต่น่าเสียดายคะแนนไปไม่ถึงฝั่งฝันจึงไม่ติด1ใน 30 คนในปีนี้ ซึ่งมีคนแอบเห็นว่าเจ้าตัวเสียใจร้องไห้กันเลยทีเดียว ล่าสุดก็มีเซอร์ไพรส์เล่นเอาแฟนนางงามนอนกันไม่หลับเมื่ออยู่ดีๆหนึ่งในผู้ประกวดที่เข้ารอบ 30 คนสุดท้ายอย่าง จุ๊บแจงกนกวรรณชูสุข หมายเลข 6 ทีมควีนมาสเตอร์ของน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์มีอันต้องขอสละสิทธิ์ขึ้นมากระทันหันเนื่องจากกฎกระทรวงตามหนังสือกระทรวงศึกษาธิการที่สธ. 7754 2506 ลงวันที่ 16 เมษายน 2566 กระทรวงศึกษาธิการไม่อนุญาตให้ครูสตรีเข้าประกวดนางงามตลอดจนการประกวดหรือแสดงแบบเครื่องแต่งกายสตรีไม่ว่าการประกวดนั้นจะเรียกชื่ออย่างไรและผู้ใดเป็นผู้จัดหากฝ่าฝืนอาจได้รับการพิจารณาลงโทษถึงให้ออกจากราชการจึงทำให้เจ้าตัวต้องสละสิทธิ์ไปโดยปริยาย และส้มหล่นก็ตกมาที่เฟิร์ส หวัง เพราะเจ้าตัวมีคะแนนมาเป็นอันดับที่ 31 จึงได้เข้ารอบมา 30 คนโดยปริยายจนทำให้เหล่าแฟนนางงามที่อกหักไปเมื่อวานต่างเฮขึ้นมาทันทีเหล่าเพจดังต่างเข้าไปโพสต์ใต้ภาพของเฟิร์สหมายเลข 31 กันยกใหญ่ซึ่งเพจมาได้ประกาศว่าเฟิร์สจะใช้มา 31 ในการประกวด Miss Universe Thailand 2022 ไปตลอดการแข่งขันครั้งนี้ส่องแสงแวววาววัน 128150 และเฟิร์สก็อยู่ทีม น้ำตาล แทน ครูจุ๊บแจง เช่นกัน โดยในปีนี้สำหรับการแข่งขันผู้เข้าประกวดที่มีคะแนนสูงสุดตามลำดับยังได้รับสิทธิพิเศษในการเลือกเข้าทีม Queen Master ด้วยตนเองโดยจะได้รับการ train โดย 3 นางงามรุ่นพี่ที่เคยคว้ามง Miss Universe Thailand อย่าง น้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ Miss Universe Thailand 2016 มาริยาพูลเลอร์สลาบ Miss Universe Thailand 2017 และอแมนดาชาลิสาออบดำ Miss Universe Thailand 2020 โดย Queen Master แต่ละคนจะมีลูกทีมได้แค่ 10 คนเท่านั้นนั่นหมายความว่าเมื่อ Queen Master คนไหนมีลูกทีมครบแล้วผู้เข้าประกวดจะไม่สามารถเลือกคนนั้นได้จึงเป็นที่มาของคำว่าอยากปังอย่ารั้งท้ายในการประกวดครั้งนี้